ก็สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ เราอยู่ในบทที่ชื่อว่าการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ ซึ่งมาถึงหัวข้อที่ 5 นะครับ เราผ่านมาแล้ว 4 หัวข้อน้องๆพอจะจำได้หรือยังครับ หัวข้อที่ 1 คือดึงตัวร่วมใช่ไหมหัวข้อที่ 2 คือแยกเป็น 2 วงเล็บนะฮะหัวข้อที่ 3 ก็คือการแยกผลต่างกำลังสองแล้วก็หัวข้อที่ 4 คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ทั้งหมดนั้นนะเป็นการแยกตัวประกอบ ซึ่งเวลาทำโจทย์เนี่ยเรา เลือกใช้ได้ทุกวิธีที่เหมาะสมนะฮะแล้วแต่โจทย์จะออกข้อสอบมา แต่ว่าก็ยังมีวิธีการแยกตัวประกอบอีกนะครับ อีกหลายวิธี ซึ่งตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่ 5 เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบ ซึ่งเรียกว่าผลบวกของกำลัง3นะฮะ ตัวนี้นะเขาเรียกว่าผลบวกกับผลต่าง ผลบวกก็คือบวกนะฮะผลต่างก็คือลบนะครับของเลขที่มันยกกำลัง3อยู่นะครับ ซึ่งสูตรมันคือสูตรที่อยู่ในกรอบนี้นะฮะว่า a กำลัง3บวก b กำลัง3จะต้องเท่ากับ a บวก b ก่อนลบ1วงเล็บ แล้วก็ a กำลัง2ลบ ab บวก b กำลัง2นะฮะเครื่องหมายต้องเป็นไปตามนี้ แล้วตำแหน่งต่างๆต้องเป็นไปตามนี้ ทางขวาเนี่ยมันจะอยู่ในรูปการคูณน้องๆเห็นไหมอันนี้คูณกับอันนี้เนาะอยู่ในรูปการคูณ ซึ่งเรียกว่าเป็นการแยกตัวประกอบ ถามว่ามันมีค่าเท่ากันจริงไหมน้องๆก็ต้องลองไปคูณกระจายตัวนี้ครับ นะเอา a คูณ a กำลัง2เนาะมันก็จะได้ a กำลัง3เอา a คูณกับลบ ab a ก็จะกำลัง2แล้วก็ b เอา a คูณกับ b กำลัง2ก็เป็นบวก ab กำลัง2นะ ถ้าเราเอา b คูณ a กำลัง2มันก็จะเป็น a กำลัง2คูณ b ถูกไหม ถ้าเราเอา b คูณกับลบ ab ก็เป็นลบ ab กำลัง2แล้วก็เอา b เนี่ยไปคูณกับ b กำลัง2ก็จะเป็นบวก b กำลัง3ซึ่งถ้าน้องๆลองดูเนี่ยผลจากการกระจายเนี่ยมันก็จะมี a กำลัง 2b เป็นลบกับ a กำลัง 2b เป็นบวกมันก็ตัดกัน นะฮะแล้วก็ ab กำลัง2เป็นบวก ab กำลัง2เป็นลบมันก็ตัดกัน สิ่งที่ได้คือเหลือแค่นี้กับแค่นี้มันก็คือ a กำลัง3บวก b กำลัง3เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่น้องๆเจอพจน์ที่มันมีข้างหน้าทั้งก้อนเนี่ยกำลัง3แล้วก็ข้างหลังทั้งก้อนเนี่ยกำลัง3ให้น้องๆสามารถเขียนแยกเป็น2วงเล็บนี้ได้ทันทีนะครับ ปัญหามันอยู่ที่การจัดรูปมองให้เป็นก้อนหน้ากำลัง3กับหลังกำลัง3พอเข้าใจนะ อ่ะตัวนี้ครูครับลบนิดนึงนะฮะ มาดูสูตรกันอย่างละเอียดนิดนึงนะฮะจ้องเข้าไปที่สูตรอย่างละเอียดนิดนึงก็คือ สูตรนี้มันก็จะอยู่ในรูปของหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เท่ากับหน้าบวกหลัง แล้วก็หน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับข้อควรระวังของสูตรนี้คืออะไรพจน์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับมันไม่มี2นะฮะไม่มี2เนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยจะสับสนตรงนี้ว่า มันไปเหมือนกับกำลังสองสมบูรณ์ที่มันจะมีตรงกลางเป็น2หน้าหลังใช่ไหมแต่นี่คนละอันกัน ดูดีๆนะนี่เป็นผลบวกของกำลัง3นะฮะเรียกว่าเป็นคนละสูตรกันเลยกับกำลังสองสมบูรณ์อันนี้ไม่มีเลข2ตรงกลางย้ำนะไม่มีเลข2ตรงกลาง นะครับอย่าใส่ผิดนะ ทั้งผลบวกและผลต่างไม่มีเลข2ตรงกลาง โอเคนะ สูตรนี้ถามว่าทำยังไงต้องท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ได้หน้าบวกหลัง คูณหน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับท่องนะครับ ทุกอย่างเป็นบวกหมดยกเว้นตำแหน่งนี้นะฮะต้องเป็นลบนะมันต้องมีลบตัวหนึ่งไม่งั้นเวลาคูณแล้วมันไม่หักล้างกันเข้าใจนะ เอาละครับ สูตรมาอย่างนี้แล้วนะครับซึ่งไม่ยากนะฮะเราก็พยายามจำสูตรแล้วมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับซึ่งแบบฝึกหัดเนี้ย ก็ไม่ยากนะครับ เริ่มต้นข้อ1นะฮะข้อ1คือ x กำลัง3บวก27ให้แยกตัวประกอบด้วยสูตรผลบวกนะฮะอันนี้อยู่ในชุดผลบวกก่อน 5.1 เป็นหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3นะครับผลบวกว่าเราเขียนให้เป็นตัวนี้ก่อนเนาะก็คือหน้ากำลัง3บวกอะไรยกกำลัง3ได้27ครับตัวนี้ มันก็คือ3คูณ3คูณ3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันคือ3กำลัง3แสดงว่าหน้าคือใครครับน้องๆหน้าของเราคือ x นะครับหลังคือใคร หลังคือเลข3เฉยๆดังนั้นเวลาเราแยกตัวประกอบเราจะได้ว่าหน้าบวกหลังหน้ากำลัง2ลบหน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลัง2ถูกไหมฮะก็คือ9เข้าใจไหม เนี่ยถือว่าแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว ได้ไหมฮะแยกเสร็จแล้ว นะรูปแบบจะออกมาเป็นแบบนี้แหละ โอเคไม่ยากเนาะพอได้พอได้ไปดูข้อ2กันตอนนี้ข้อ2เนี่ยมันมีเลข8ครับน้องๆเลข8มันยังไม่ได้ยกกำลัง3ฉะนั้นเราต้องเขียนให้เป็นกลุ่มก้อนยกกำลัง3 ตัว x เนี่ยมันยกกำลัง3อยู่แล้วแต่อะไรยกกำลัง3เราได้8ครับน้องๆอะไรคูณกัน3ตัวเราได้8มันก็คือ2คูณ2คูณ2ใช่ไหมฉะนั้นในนี้มันก็คือ2กำลัง3แล้ว x ก็กำลัง3ก็ใส่รวบเป็นก้อนเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นก้อนเดียวยกกำลัง3นะฮะ บวก1 1ก็คือ1กำลัง3ก็ได้เพราะมันก็ได้1เท่าเดิมนะฮะเวลาเขียนรูปแบบตรงเนี้ยพยายามเขียนให้ค่ามันเหมือนเดิมค่าไม่เปลี่ยนแปลงแต่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนเป็นกำลัง3ทั้งก้อนอ่ะเดี๋ยวครูก๊อบบอกตรงนี้นิดนึงนะ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับกลัวว่าจะไม่เข้าใจเวลาเราเขียนว่า 8x กำลัง3เนี่ยเลข8มันไม่ได้ยกกำลัง3ด้วยเห็นไหม ถ้าเขียนอย่างนี้นะมันไม่ได้ยกกำลัง3ด้วยแต่ถ้ามีวงเล็บนะฮะถ้ามีวงเล็บอย่างนี้ความหมายมันก็คือ8กำลัง3นะฮะความหมายคือ8กำลัง3และ x ก็ยกกำลัง3ด้วยฉะนั้นเวลาน้องๆเจอโจทย์เนี่ย2ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันถ้ามันไม่มีวงเล็บมันจะมีการยกกำลังเฉพาะตัวที่ติดกันเท่านั้นแต่ถ้ามีวงเล็บแค่ไหนก็คือยกกำลังแค่นั้นดังนั้นข้อนี้ครูก๊อบจึงต้องจัดรูปเนี่ยฮะนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เป็น8กำลัง3ด้วยนะต้องเขียนแทน นั่นก็คือ2กำลัง3นะครับคูณกับ x กำลัง3แล้วถึงเขียนรวบเป็นทั้งหมดกำลัง3กลายมาเป็นตัวนี้เห็นไหม ตรงนี้ต้องอธิบายให้ชัดๆเคลียร์ๆนะครับ โอเค กลับมาที่โจทย์ข้อนี้ต่อนะครับน้องๆอีกนิดนึง ดังนั้นตัวหน้าของเราก็คือ 2x ถูกไหมตัวหน้าเราคือ 2x ตัวหลังของเราก็คือ1แล้วเราก็จะแยกเป็นอะไรครับหน้าบวกหลังแล้วก็หน้ายกกำลัง2อันนี้ให้อยู่ในวงเล็บใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีการ ใช้วงเล็บเล็กข้างในนะครับ จริงๆไม่เขียนนะหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลัง2ลบหน้า คูณหลัง บวกหลังกำลังสองนะอ่ะและครูก๊อบก็เขียนกระจายอีกทีหนึ่งในวงเล็บก็จะเป็น 4x กำลังสองลบ 2x บวก1นะครับแล้วจบ พอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นในข้อ2เนี่ยเราเจอ 8x กำลัง3เนี่ยเรายังแยกตัวประกอบไม่ได้ต้องเขียนเป็นกรุ๊ปก่อนนะฮะเป็นกรุ๊ปยกกำลัง3พอได้นะ โอเคผ่านนะครับ เวลาเจอข้อไหนๆก็ทำให้เป็นหน้ากำลัง3กับหลังกำลัง3ก่อนนะอ่ะมาดู นะฮะ ข้อ3นะครับข้อ3 27ยกกำลัง3กับ64ครับน้องๆเราก็ดูว่าอะไรคูณกัน3ตัวได้27นั่นก็คือ3ถูกไหมแล้วก็อะไรคูณกัน3ตัวได้64ครับ ถ้าอันนี้ ถ้าใครคิดเลขมาบ่อยๆก็จะเจอว่าอ๋อมันคือ4คูณ4คูณ4ใช่ไหม4 4 16 16 4 64เพราะฉะนั้นก้อนที่อยู่ข้างหน้าเราก็เขียนเป็น3คู่กับ x และกำลัง3ร่วมนะครับบวก64มันก็คือ4กำลัง3เสร็จแล้ว ตัวหน้าเราจึงมีค่าเท่ากับ 3x ตัวหลังเราจึงมีค่าเท่ากับ4และเราก็แยกตัวประกอบเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้า ยกกำลัง2ลบหน้า คูณหลัง บวก หลัง กำลัง2ได้ไหม อ่ะกระจายจัดรูปคิดเลขยกกำลังอีกทีหนึ่งเป็น 9x กำลัง2ลบ 12x บวก16นะครับนี่คือการยกกำลัง แยกตัวประกอบด้วยกำลัง3นะฮะ โอเคพอได้นะนี่คือกำลัง3นะ ไม่ยากเนาะข้อนี้พอเราจับทางได้แล้วว่าอ๋อมันต้องทำเป็นกรุ๊ปแล้วยกกำลัง3นี่ก็ไม่ยากแล้ว ต่อมาเรามาดูข้อ4นะฮะข้อ4มามีวงเล็บด้วยนะ729ครับน้องๆอะไรยกกำลัง3ได้729ตอนนี้ ครูก๊อบก็จำไม่ได้ว่าอะไร ยกกำลัง3ได้729เราต้องไปแยกนะครับไปแยกลองแยกตัวประกอบดู เช่นเอาอะไร3เหรอเอา3มาหารนะ3 2 6นี่นะเหลือเศษ1เป็น12 3 4 12 3 3 9เนาะแล้วก็เอา3มาหารอีก3 8 24 3 1 3 81เนี่ยมันก็คือ3กำลัง4นะครับเพราะฉะนั้นมี3กำลัง4แล้วก็3อีก2ตัวก็รวมเป็น3กำลัง6ฉะนั้น729เนี่ยมันคือเลข3ยกกำลัง6แต่ยังใช้ไม่ได้นะยังใช้ไม่ได้ แล้วก็บวกด้วย x ลบ2กำลัง3เห็นไหม บางทีเราก็เจอเลขเยอะๆก็ต้องค่อยๆแยกตัวประกอบ ทีนี้3กำลัง6ครับน้องๆ3กำลัง6เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ3กำลัง2และแยกกำลัง3ออกไปทันไหม ฉะนั้น 3 กำลัง 6 มันก็มีค่าเทียบเท่ากับ 9 กำลัง 3 ก็ได้นะครับ ก็คือไอ้เจ้า 729 เนี่ย ตกลงว่า 729 เนี่ย มันก็คืออะไรฮะ เลข 9 คูณกัน 3 ตัว ใช่ไหม 9 คูณ 9 ได้ 81 81 คูณ 9 อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็น 729 นะ ตัวนี้คืออันนี้ ฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะแยกเป็นเลข 9 ยกกำลัง 3 บวก x ลบ 2 ยกกำลัง 3 จะเอาใครอยู่หน้าใครอยู่หลังทั้งก้อนก็ได้ เพราะเป็นการบวกนะครับ ถ้าเราเข้าสูตรนะฮะ ตอนนี้เราให้หน้าของเราคืออะไร หน้าคือ 9 หลังของเราก็คือ x ลบ 2 ฉะนั้นถ้าเราเข้าสู่ก็จะเป็นหน้าบวกหลัง นะครับ แล้วก็หน้ากำลัง 2 ลบหน้าคูณหลังบวกหลังกำลัง 2 ก็จบข้อนะครับ ถ้ามันคิดเลขต่อได้เนี่ยน้องๆอยากจะคิดก็คิดนะครับ อยากจะคิดก็คิดได้ เอา 9 ไปลบกับ 2 ก็จะเหลือ 7 บวก x ซึ่งเขาก็ไม่นิยมเขียน เขามักจะเขียนเป็น x บวก 7 <coughs> นะฮะ ในนี้ในวงเล็บใหญ่ก็จะเป็นอะไรฮะ 81 ลบ 9x ใช่ไหม เอาตัวนี้คูณเข้า แล้วก็ 99 ก็เป็นบวก 81 ส่วนในนี้ก็จะกระจายเป็นอะไรฮะ หน้ากำลัง 2 ลบ 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง 2 แล้วมันก็จะคิดเลขต่อได้อีกนิดนึงนะ เอาเป็นว่าครูก๊อบไม่คิดแล้วละกันนะครับ นะตัวนี้นะ ก็คือแยกจนถึงที่สุดก็แยกได้เหมือนกัน อันนี้คือแยกตัวประกอบแล้วนะ จบข้อ แยกให้ถึงที่สุดน้องๆก็แค่บวกลบเลขนะครับ หรือว่าครูก๊อบต้องบวกให้ ก็ได้ฮะ ก็นิดนึงนะ ตรงนี้ก็เป็น x บวก 7 เนี่ยจบไปแล้ว 81 บวกกันก็เป็นเท่าไหร่ 162 162 บวกกับ 4 ก็จะเป็น 166 ใช่ไหม เนี่ยเลข 3 ตัว 81 81 แล้วก็ 4 แล้วก็ลบ 9x กับลบ 4x ก็เป็นลบ 13x แล้วก็บวก x กำลัง 2ก็ได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราทำเสร็จแล้วอะเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วอะเอาไปทำอะไรต่อ ถ้าเอาไปแก้สมการก็ไปทางหนึ่งนะครับ หรือถ้ามันเป็นคำตอบที่เป็น choice เราก็ไปมองหา choice ที่มันเหมือนกัน ถ้า choice มันไม่เหมือนแสดงว่าเราต้องจัดรูปปรับหน้าตา โอเคนะอ่ะอันนี้ข้อ4นะครับข้อ4ผ่านไป ต่อมาเอาเรามาดูข้อ5นะครับดูข้อ5เป็น a กำลัง6บวก b กำลัง6ในตอนแรกๆนะที่ครูก็บอกว่าเราเรียนการแยกตัวประกอบเนี่ยนะครับเราเรียนแค่กำลัง2กับกำลัง3แล้วเดี๋ยวเราไปประยุกต์กับกำลังสูงๆอย่างเช่นข้อนี้ a กำลัง6กับ b กำลัง6เนี่ยเราไม่มีสูตรนะครับเรามีสูตรกำลัง3เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียน a กำลัง6เนี่ยนะให้เป็น a กำลังอะไรก็ได้ที่ข้างนอกสุดยกกำลัง3นั่นก็คือ a กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ b กำลัง2ทั้งหมดกำลัง3ฉะนั้นก้อนนี้เนี่ยเราก็จะได้ทั้งกรุ๊ปเนี่ยยกกำลัง3เป็นหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3แล้วนะครับโดยที่หน้าคือ a กำลัง2หลังคือ b กำลัง2เราเข้าสูตรนะครับเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้ากำลัง2นะฮะเดี๋ยวเขียนวงเล็บย่อยอีกทีหนึ่งมาหน้ากำลัง2นี่ต้องท่องดีๆนะ แล้วก็ลบหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกกับหลัง กำลัง2เห็นไหมมันมีกำลัง2ซ้อนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น a กำลัง2บวก b กำลัง2ในนี้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ a กำลัง4ลบ a กำลัง2 b กำลัง2บวก b กำลัง4นะครับซึ่งก็จบข้อ ซึ่งอันนี้ในวงเล็บที่2เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะแยกลงไปอีกได้แบบโอ้ไปถึงผลต่างกำลัง2กำลัง2สมบูรณ์แบบเพิ่มพจน์กลางก็ทำได้นะฮะ ลบบวกเข้าไปแล้วก็ลบอีกทีหนึ่ง มันก็แยกได้นะแล้วแต่ ลองดูไหมล่ะ ถ้าลองอันนี้เราจะต้องใช้วิธีการบวกพจน์กลางเข้าไปซึ่งเลขสุดท้ายไม่ลงตัวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวน้องๆงงเอาแค่สูตรนี้ก่อนหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ได้หน้าบวกหลังคูณ หน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับ กลับไปดูสูตรอีกนิดนึงนะฮะสูตรนี้นะ ตำแหน่งต่างๆเนี่ยครูก๊อบอยากให้น้องๆจำเครื่องหมายให้ดีๆเพราะว่าจุดผิดเนี่ยมันมีอยู่2จุดที่คนจะทำผิดกันบ่อยๆ1ก็คือการจำเครื่องหมายผิดนะครับ2ก็คือตรงกลาง ไม่ต้องมีเลข2นะฮะ ไม่เอาเลข2เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูก๊อบก็จะจำเครื่องหมายว่าหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3จะได้บวกบวกลบนะครับตัวหลังมันเป็นบวกอยู่แล้วไม่ว่าสูตรจะเป็นยังไง พอเข้าใจนะ นี่ก็คือ 5.1 นะครับหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3